ในเทปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวหูฟังเกมมิ่งแบบมีไมค์จากประเทศจีน จากจีนเลย แต่ว่าราคาถูก ตัวจริงก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีสีสามสีนะครับ มีสีเงิน สีแดง แล้วก็สีดำ จุดเด่นของหูฟังตัวนี้ก็คือ เป็นหูฟังแบบ in-ear มีราคาถูก ใน Shopee จะขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ แล้วก็นี่มีไมค์ยื่นออกมาอย่างนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง inbox กันดู นี่ไมค์ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็หยิบมาแล้ว อันนี้ก็คือตัวไมค์ อืม อันนี้ก็คือตัวไมค์ไว้เสียบกับหูฟัง ตัวหูฟัง นี่ครับ แพ็กเกจ เป็นแบบสามแจ็คก็คือสามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วย มีปลอกพลาสติกหุ้มให้ เรามาดูตัวหูฟังก่อน ตัวหูฟังจะเป็นแบบ in ear ก็คือยัดใส่หู ก็งานสไตล์จีนนะครับ จะดูหูฟังตัวยางเนี่ยจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ แล้วก็สีเงินที่สกรีนมาข้างตัวหูอ่ะ มันรู้สึกว่าเหมือนจะลอกง่ายนะครับ ส่วนตัวยางหูฟัง อ่ะ มาดูที่ตัวยางหูฟังอีกทีหนึ่ง ก็จะมีที่ล็อกไว้กับหูอย่างเงี้ย ก็คือน่าจะสามารถให้เราใส่วิ่งได้ แล้วก็ในกล่อง ในกล่องก็จะมียางให้เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่มีสไตล์คลิปหูฟังให้ด้วย ว่าชอบแบบไหน ถ้าแบบนี้มันแน่นไปก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แทน แล้วก็มียางหูฟังเปลี่ยนสำหรับคนที่มีรูหูเล็ก รูหูใหญ่ แล้วก็มีตัวคลิปสำหรับหนีบกับปกเสื้อให้ด้วย ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาททั้งหมดนี่ ที่ผมบอกว่าสามารถต่อเข้าต่อไมค์ได้ใช่ไหม นี่ในด้านส่วนของหูฟังข้างซ้ายครับ มีช่องเสียบไมค์อยู่ตรงนี้ เราก็เอาแจ็คตัวนี้เสียบเข้าไป ปึ๊บ อ่า นี่ ตัวไม้นี้ก็สามารถดัดได้ นะ ให้พอดีกับรูปร่างปากของเรา นี่ก็เป็นรีวิวข้างๆครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า หูฟังมันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับ น่าจะใส่ได้สามแบบเลยนะครับ ก็คือ อันนี้คือแบบแรก เอ๊ะผมเคลียร์ของออกก่อนจะได้เห็นชัดๆอ่าอันนี้คือแบบแรก แบบแรกก็คือนี่จะมี มียางอุดหู แล้วก็มีที่เกี่ยวหูแบบนี้ แต่ทีเนี้ยเราสามารถถอดมันออกมาได้ ผมจะถอดให้ดูอ่าถอดยางออกมาก่อน แล้วก็ ถอดยางแบบนี้ออกมา แล้วก็ใส่ที่อุดหูเข้าไป นะครับ อืม นี่ครับ ใส่กลับมาแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถใส่ตัวเนี้ย เข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้
โอเคครับ คราวนี้เราจะมาลอง test เสียงหูฟังกับการเล่นเกม ดูนะครับ หูฟังตัวนี้มันเหมาะกับการ แคสเกม อยู่นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันเสียบหูฟังได้ กระชับกว่าที่คิด แล้วก็มีไมค์ยื่นออกมาด้วย ทีนี้แต่ว่าตอนเล่น ตอนแคสเกมไปอะครับ อาจจะต้องมา ทยอยปรับ เสียง Sound Effect ต่างๆ ระหว่างไมค์กับ เสียงไมค์กับเสียง Sound Effect ต่างๆ ในเกมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีอะเสียงเอฟเฟกต์ในเกมอะมันจะดังเกินไปจนกลบเสียงไมค์ เราก็ต้องมาคอยปรับเอา ส่วนของเสียง หูฟังตัวนี้ผมว่าให้เสียงแหลมที่ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก็คือพอมีเสียงเบสแต่ว่าเสียงแหลมมันจะเด่นกว่า จากพ่อคุณ อืม จบจบเกม เกลียดตำรวจอะทำไมตามแต่เรา นี่มันทำอะไรแล้วเนี่ยเออ ครับจะ target ถ้าเทียบกับราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เราได้หูฟังแบบนี้มา ผมว่า เทียบกันแล้วเนี่ยราคาผมถือว่าคุ้ม คุ้มนะ คือซื้อมาไม่ได้แบบกะเอาคุณภาพมากมาย ซื้อกับกะมาใช้งาน โอ้ ไลฟ์ไป เล่นเกมไป คุยไปอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดอยากฟัง แบบเสียงดีๆ ไมค์ดีๆ ก็ราคานี้มันคงหาไม่ได้ครับ ก็ต้องไปดูยี่ห้ออื่นเอา ผมว่าเหมาะกับคนที่ นะ เข้าสู่วงการแคสเกมมาลองแคสดู โอเคครับ
สรุปเลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากจะลองแคสเกมดูนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ยผมถือว่าไม่แพง คุณภาพเสียงไม่ได้น่าเกลียด เสียงแหลมชัดเจน เสียงเบสเบาบาง วัสดุการประกอบ สีเงินนี้อาจจะลอกได้ แต่ว่าส่วนยางเนี่ยใส่แล้วแน่นกระชับมากกว่าที่คิด เสียงไมค์ชัดเจนดีครับ แต่ว่าไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกนะ บางร้านเขาอาจจะเขียนว่ามีระบบตัดเสียงรบกวนภายนอก แต่ผมลองแล้วเนี่ยไม่เห็นมันจะตัดเสียงอะไรเลยครับ แต่ก็ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ไปลองซื้อมาใช้ดูก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ